ดวงอาทิตย์ของเรา สถานการณ์ที่ 1 ตอนนี้มีสิ่งแปลกๆเกิดขึ้น ทุกช่องทีวี ข่าวต่างๆ ล้วนเอาแต่พูดถึงหลุมดำที่เข้าใกล้เรามากขึ้น ในจุดที่ดวงอาทิตย์ของเราเคยอยู่ เรายังสามารถเห็นจานรวมมวลและพื้นหลังของท้องฟ้าที่ดูบิดเบี้ยว ซึ่งหมายความว่ามันเข้ามาใกล้มาก โดยปกติแล้วหลุมดำนั้นอยู่ไกลจนมองไม่เห็นด้วยตาเปล่า แม้ใช้กล้องโทรทัศน์โดยตรง ก็มองไม่เห็นเช่นกัน แล้วมันมาทำอะไรที่นี่ใกล้ขนาดนี้ ดวงอาทิตย์อยู่ไหนล่ะ หลุมดำกลืนมันเข้าไปแล้วหรือเปล่านะ ดวงอาทิตย์เคยเป็นศูนย์กลางของระบบสุริยะของเรา ซึ่งมันอยู่ไกลพอที่จะไม่เผาเรา แต่ก็ยังอยู่ใกล้พอที่จะให้แสงสว่าง ความอบอุ่น วิวที่สวยงามแก่เรา เมื่อมันขึ้นทางทิศตะวันออกและไปพักผ่อนทางทิศตะวันตก มันทำให้เรามีชีวิตอยู่ได้ วัตถุที่มีมวลมากที่สุดในระบบสุริยะของเรามีมวลทั้งหมด 99.8 ของมวลทั้งหมด มันกว้างมากจนคุณสามารถใส่โลกมากกว่า1 ล้านดวงภายในดวงอาทิตย์ได้ บางทีดวงอาทิตย์ของเราอาจจะกลายเป็นหลุมดำไปแล้วหรือเปล่า แต่นั้นเร็วเกินไปที่จะเกิดขึ้น ผมหมายความว่านั่นเป็นวิธีที่พวกมันถูกสร้างขึ้นนะ เมื่อดาวฤกษ์ขนาดมหึมาถึงจุดสิ้นสุดของวงจรชีวิตแล้วระเบิด ซึ่งเรียกว่าซูเปอร์โนวา ตัวมันเองจะยุบลงและมีขนาดเล็กมาก มันมีขนาดเล็กและมีมวลมหาศาล นั่นคือสิ่งที่ทำให้แรงโน้มถ่วงของหลุมดำแข็งแกร่งมาก และแม้แต่แสงที่เข้ามาใกล้เกินไปก็ไม่สามารถหนีได้ และดวงดาวทุกดวงในจักรวาลกำลังหดตัวและจะหายไปในไม่ช้า ดวงอาทิตย์ของเราสูญเสียมวล 4 ล้านตันต่อวินาที และในที่สุด พลังงานเดียวที่จะเหลืออยู่ในจักรวาลก็จะถูกสร้างขึ้นโดยหลุมดำ หลุมดำล้อมรอบด้วยฝุ่น ก๊าซ และรังสี การแผ่รังสีนั้นอันตรายมาก เราจึงหวังว่าโลกของเราจะไม่เข้าใกล้มัน ระบบสุริยะของเราไม่มีแสงอีกต่อไป ไม่มีแสงและไม่มีความร้อน ดังนั้นแม้แต่ดาวพุธและดาวศุกร์ก็อาจจะถูกปกคลุมไปด้วยน้ำแข็งในไม่ช้านี้ แต่ผมต้องบอกไหมว่าไม่มีอะไรอยู่รอดในยุคน้ำแข็งใหม่นี้ได้ หนทางรอดเพียงอย่างเดียวอาจจะมาจากจานรวมมวลที่หมุนเร็วมาก จนทำให้เกิดความร้อน แต่นั่นมีโอกาสได้รับความร้อนมากเกินไป ถึงกระนั้น อย่างน้อย ถ้าหลุมดำมีมวลเท่ากันกับดวงอาทิตย์ก่อนหน้านั้น ดาวเคราะห์ทุกดวงก็จะยังคงอยู่ในวงโคจรเดียวกัน ซึ่งรวมถึงโลกด้วย แต่ถ้ามันมีมวลมากกว่าดวงอาทิตย์ของเราซึ่งเป็นสิ่งที่นักวิทยาศาสตร์ของเรากำลังพยายามหาทางออกอยู่ ถ้าแบบนั้นก็ลาก่อนนะระบบสุริยะ ยินดีที่รู้จัก สถานการณ์ที่ 2 ไม่นะ เกิดอะไรขึ้น มันควรจะเป็นวันที่สดใสที่มีแดดจ้าสิ แต่ตอนนี้ทุกคนเห็นแต่ความมืดคลืบคลานเข้ามาอย่างกระทันหัน ทำไมมันถึงมืดแล้วทั้งๆที่นาฬิกาบอกว่าบ่าย 2และดวงจันทร์ดูแตกต่างออกไป ทีวีรายงานบอกว่าดวงอาทิตย์ของเราหายไปแล้ว และเนื่องจากเหตุการณ์ลึกลับบางอย่าง ดวงจันทร์จึงไม่โคจรรอบโลกอีกต่อไป ตอนนี้มันอยู่ในใจกลางของระบบสุริยะของเราแล้ว เราเหลือเวลาไม่มาก เนื่องจากดวงอาทิตย์ไม่ได้เป็นศูนย์กลางของระบบสุริยะของเรา ตอนนี้เราจึงมีเวลา 8 นาที 20 วินาทีในการหาทางออก มันอาจจะต้องใช้เวลาหลายล้านปีกว่าที่พลังงานของดวงอาทิตย์จะเดินทางจากแกนกลางไปยังพื้นผิว แต่ 8 นาที 20 วินั้นเป็นเวลาที่แสงแดดส่องมายังโลก แสงแดดเดินทางเป็นระยะ 150 ล้านกิโลเมตร ซึ่งเป็นระยะระหว่างเรากับดวงอาทิตย์ เราไม่ได้อยู่ในเขตที่อยู่อาศัยได้อีกต่อไป เขตที่อยู่อาศัยได้คือระยะห่างจากดาวฤกษ์ ในกรณีของเราคือดวงอาทิตย์ ซึ่งสามารถมีน้ำที่เป็นของเหลวอยู่บนพื้นผิวของดาวเคราะห์ได้ ตอนนี้ดวงอาทิตย์ได้หายไป แสงของมันมาไม่ถึงเราอีกต่อไป และโลกของเราก็จะค่อยๆ กลายเป็นหินแข็งไร้ชีวิต ไม่มีใครรู้ว่าเราจะมีเวลามากพอที่จะคิดค้นเทคโนโลยีบางอย่างที่จะให้พลังงานแสงอาทิตย์ที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตบนโลกได้ไหม ถ้าไม่ ก็นะ หลายล้านหรือหลายพันล้านปีต่อมา นักวิทยาศาสตร์จากอารยธรรมอื่นจะสำรวจมัน โดยพยายามค้นหาหลักฐานว่าชีวิตเคยมีอยู่จริงไหม มันจะเป็นเหมือนกับที่เราทำกับดาวอังคารและดาวเคราะห์ดวงอื่นๆในระบบสุริยะของเรา ซึ่งพยายามหาว่าพวกมันไม่เคยมีสิ่งมีชีวิตอยู่เลย หรืออาจมีสัญญาณว่ามีสิ่งมีชีวิตบางอย่างเคยอาศัยอยู่ที่นั่น สิ่งอื่นที่สำคัญต่อชีวิตของเรานั้นเดินทางด้วยความเร็วแสง มันคือแรงโน้มถ่วง หากไม่มีดวงอาทิตย์ อีกประมาณ 8 นาที ดาวเคราะห์จะยังโคจรรอบศูนย์กลางที่ว่างเปล่าของระบบสุริยะของเรา จนกว่าจะหมดเวลาและในที่สุด พวกมันก็ล่องลอยไปในทิศทางที่ไม่รู้จักของอวกาศ ดวงจันทร์ของเราไม่มีแรงโน้มถ่วงมากพอที่จะทำให้เราอยู่กับที่ มันไม่อาจส่องแสงเจิดจ้าจนให้ความอบอุ่นและค้ำจุนชีวิตของเราได้ ตอนนี้มันอยู่ไกลจนแทบจะมองไม่เห็นแล้ว หากไม่มีดวงจันทร์ที่เคลื่อนที่อยู่ใกล้ๆโลกของเราอย่างสงบสุขเหมือนที่เคยเป็น เราจะเห็นว่ากระแสน้ำนั้นลดลงต่ำอย่างรวดเร็วอย่างไม่น่าเชื่อ โอ้และลมก็จะเริ่มแรงมากด้วย ตอนนี้ลมทั้งแรงและเร็วขึ้นมาก ตอนที่สิ่งต่างๆเป็นปกติ โลกของเราเอียง 23.5 องศา ซึ่งเป็นสาเหตุที่ทำให้สภาพอากาศและฤดูกาลเปลี่ยนแปลง ตอนนี้มันเอียงมากจนหนาวมากอย่างรวดเร็วมาก และเวลาของเราก็ใกล้จะหมดลง ผู้คนต่างกรีดร้อง ทุกคนต่างตื่นตระหนก เราเหลือเวลาอีก1 นาทีเท่านั้น จนกว่าจะจมดิ่งสู่ความมืดชั่วนิรันดร์ สถานการณ์ที่ 3 เราไม่แน่ใจว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ และชีวิตเมื่อวานที่เราอยู่อย่างไม่สนใจใยดีจะสิ้นสุดลงอย่างไร ไม่มีใครสามารถคาดเดาได้ แต่ดูเหมือนว่าดาวนิวตรอนขนาดยักษ์ ซึ่งมาจากที่ไหนก็ไม่รู้ จะเข้ามาแทนที่ตรงที่ดวงอาทิตย์ของเราเคยอยู่ มันไม่ใช่สิ่งที่เรารับรู้กันได้ทั่วไป เราเพิ่งสังเกตว่ามีบางอย่างแตกต่างออกไป และดวงอาทิตย์ก็เล็กลงและประหลาดขึ้น ที่เหลือเราได้ยินจากข่าว และไม่มีใครรู้ว่ามันเกิดขึ้นได้อย่างไร บางทีดวงอาทิตย์ของเราอาจจะอยู่หลังดาวนิวตรอนหรือเปล่า หรือดวงดาวผลักมันออกจากระบบสุริยะของเราไปยังทิศทางที่ไม่รู้จัก ดาวนิวตรอนเป็นวัตถุอวกาศที่หนาแน่นที่สุดที่เรารู้จัก มันมีมวลเกือบ2 เท่าของดวงอาทิตย์ของเรา แต่ทั้งหมดถูกบีบให้เป็นดาวฤกษ์ที่มีความกว้างเพียง 15 กิโลเมตร ซึ่งมีขนาดประมาณเท่ากับเมืองบนโลก ดาวนิวตรอนก่อตัวขึ้นเมื่อดาวฤกษ์ขนาดใหญ่หมดเชื้อเพลิง มันยุบลงจากการระเบิดครั้งใหญ่ แกนกลางของมันยุบตัวลง ซึ่งเป็นสาเหตุที่ทำให้ทุกอิเล็กตรอน ซึ่งก็คืออนุภาคที่มีประจุลบ และทุกโปรตอน ซึ่งเป็นอนุภาคที่มีประจุบวก แตกตัวรวมกันเป็นนิวตรอน ซึ่งไม่มีประจุไฟฟ้า หรือมีประจุเป็นกลาง ตอนนี้เราอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบาก ซึ่งโดยพื้นฐานแล้วก็เหมือนกำลังรอจุดจบของเราอยู่ ดาวนิวตรอนนี้มีแรงโน้มถ่วงมากกว่า 2,000 ล้านเท่าของโลก ซึ่งหมายความว่าดวงอาทิตย์ใหม่ของเราจะดึงดาวเคราะห์ทั้งหมดในระบบสุริยะเข้าหาตัวเอง และทำลายพวกมันในที่สุด มันเริ่มต้นไปแล้ว สำหรับครั้งแรกที่เรารู้ ดาวเคราะห์ออกจากวงโคจรที่เสถียรของพวกมัน โดยถูกดึงดูดโดยพลังอันทรงพลังของดาวนิวตรอน มันกลายเป็นเรื่องโกลาหลอย่างรวดเร็ว และจะไม่หยุดเพียงแค่นั้น ดาวนิวตรอนหมุนมากกว่า 700 ครั้งในทุกวินาที ซึ่งเร็วมากอย่างไม่น่าเชื่อ ดวงอาทิตย์ของเราหมุนรอบตัวเองหนึ่งครั้งทุกๆ 27 วัน ดังนั้นหลังจากที่มันทำลายดาวเคราะห์ทั้งหมด รวมทั้งเรา มันจะยังคงหมุนไปทั่วทั้งจักรวาลด้วยความเร็วประมาณ 1 ใน 5 ของความเร็ว